สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น สุกี้ตี๋น้อย
ขอต้อนรับกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในเบรกนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ อยู่ในวงการบันเทิงก็มีโอกาสได้เจอดารา-นักแสดงมากหน้าหลายตา เขาไม่ได้มีความสามารถเฉพาะเรื่องของการแสดง การเป็นพิธีกรการพูดเท่านั้น หลายคนยังมีความสามารถที่ผมเห็นและผมทึ่งมากๆ โดยเฉพาะวันนี้ผมได้รวบรวมคนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ คุณผู้ชมเห็นแล้วคุณผู้ชมจะชื่นใจ คุณผู้ชมจะอึ้งว่าความสามารถด้านศิลปะของพวกเขานั้น ระดับอาจารย์เลยครับ
เรียกได้ว่าในวงการบันเทิงของเรามีดารา-นักแสดงและศิลปินมากมายเลยล่ะค่ะที่เขามีความสามารถทางด้านศิลปะ ซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านี้สามารถวาดรูปได้อย่างสวยงามกันด้วยวันนี้ค่ะ168ชั่วโมงของเราขอรวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ เริ่มต้นที่คนแรกอย่างนางเอกสาวสวยแต้วณฐพรกันค่ะที่นอกจากเขาจะมีความสามารถทางด้านวาดรูปแล้วนะคะยังต้องเรียกว่าฝีมือดีสุดๆกันเลยล่ะค่ะและหลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าสาวแต้วเนี่ยเขาเรียนจบที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาด้วยนะคะเรียกว่าเก่งสุดๆทุกด้านจริงๆเลยล่ะค่ะ มาต่อที่หนุ่มก๊อตจิรายุกันบ้างเพราะว่าคนนี้นะคะก็เป็นสายอาร์ตตัวจริงผลงานแต่ละชิ้นของเขานอกจากจะโดดเด่นด้วยสีสันต่างๆแล้วนะคะยังมีความหมายลึกซึ้งอีกด้วยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสามารถทางด้านศิลปะเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีอย่างนิวนภัสสรนะคะหรือว่านิวจิ๋วเธอก็มีความสามารถทางด้านศิลปะเช่นเดียวกันนะคะซึ่งความโดดเด่นของผลงานก็คือลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์และความน่ารักของ character นั่นเองค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากรับชมการวาดรูปของสาวนิวก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะคะที่ IG ที่สาวนิวสร้างไว้เพื่อวาดรูปเท่านั้นนะคะกับแบรนด์นิวการ์ตูนนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านสาวสวยของเราอย่างสาวยายาอุรัสยาก็มีความสามารถรอบด้านเช่นเดียวกันค่ะรวมไปถึงทางด้านศิลปะที่ต้องบอกเลยว่าผลงานของสาวยายาเนี่ยไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวเพราะผลงานแต่ละชิ้นนะคะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครจริงๆเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวตีดค่ะที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากอย่างสาวนทหรือนทเดอะสตาร์นั่นเองต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้นะคะเขาชอบวาดรูปมากๆค่ะและผลงานแต่ละชิ้นที่วาดนั้นนะคะเธอจะโพสต์ลงใน IG ตลอดเวลาเลยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งแกลเลอรี่ที่ใครๆเข้ารับชมต้องบอกเลยว่าได้แรงบันดาลใจที่ดีมากๆกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ
นี่คือฝีมือจริงๆของดารา-นักแสดงที่ไม่น่าเชื่อนะครับบางคนผมก็ไม่คิดว่าโอ้โหฝีมือในการวาดรูปฝีมือทางด้านศิลปะของดารา-นักแสดงจะสุดยอดขนาดนี้ ทำให้เรานึกถึง น้องผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติได้ชมไว้ด้วย ว่าน้องผู้หญิงคนนี้เป็นน้องที่วาดรูปเก่งมากๆและจะมีอนาคตอย่างแน่นอนวันนี้เลยถือโอกาสจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักเพราะเขากำลังจะมีและมีอยู่แล้วนะครับมีนิทรรศการของตัวเองอยู่แล้วในขณะที่ที่ River City ชื่อ Behind the Mask นะครับซึ่งศิลปินที่ผมพูดถึงนั้นชื่อน้องโบว์ ปัณฑิตาวันนี้อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักเธอครับ
วันนี้รายการ 168 ชั่วโมงพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งคนไทยที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ และโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ตอนนี้ค่ะเขานำผลงานมาจัดแสดงที่นิทรรศการ Behind the Mask นั่นก็คือคุณโบว์ ปัณฑิตานั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าผลงานของเธอเป็นแนวที่น่าสนใจมากๆ และจะได้ร่วมพูดคุยกับคุณโบถึงแรงบันดาลใจในการทำงานศิลปะกันด้วยล่ะค่ะ
มันเริ่มมาจากทางครอบครัวค่ะ ปล่อยให้อยู่กับ กระดาษกับดินสอ แล้วก็ ใช้เวลาว่างตรงนั้นนะคะ ฝึกวาดรูปก็เลยทำให้วาดรูปเป็นตั้งแต่ก่อนเข้าอนุบาลนะคะ แต่โชคดีที่ที่บ้านเขา ค่อนข้างปล่อยให้เราคิดเองค่ะ คือเราอยากทำอะไรเราก็ลองไปทำสิ่งนั้นนะคะ หลายๆคนจะเรียกว่าเป็น Surrealist Painting ค่ะ ก็จะเป็นงานที่เหนือจริง แต่ความรู้สึกของหนูเองที่เป็นคนวาดหนูรู้สึกมันเป็นแฟนตาซีมากกว่าค่ะ ก็ คือถ้าเป็น Surrealist ในทุกๆพื้นที่หรือทุกๆจุดของภาพที่ใส่องค์ประกอบมันต้องมีความหมายอะค่ะ ก็คิดว่าอยากให้งานมันกระจายไปสู่คนในหลายๆระดับสามารถเห็นงานเราได้ ก็คิดว่าอยากเป็นในทาง commercial อะค่ะ ที่ทำเป็นสกรีนลงบน เสื้อหรือเป็นบนผลิตภัณฑ์หรือว่า ไปร่วมกับพวกแบรนด์อะไรต่างๆอะค่ะ ก็อยากให้มันขยายไปในแบบวงกว้างขึ้น นิทรรศการถัดจากนี้จะมีที่สยามเซ็นเตอร์ค่ะ เป็น นิทรรศการของ Vogue Thailand นะคะ เป็นความหวังใหม่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็จะมีศิลปินไทยทั้งหมด 12 คนนะคะ แล้วก็จะมีศิลปินภาพถ่ายอีกจำนวนหนึ่งอะค่ะ รายได้ที่หักจากรูปวาดหรือรูปถ่ายก็จะให้กับองค์กรการกุศลนะคะ ค่ะนิทรรศการ Behind the Mask ก็เป็นความตั้งใจของหลายๆคนนะคะซึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่ ก่อนหน้านั้นเราประสบปัญหาแบบมากมายมากเรื่อง คือทุกอาชีพอะค่ะประสบปัญหาหมดเลยอันนี้ก็คือจะเป็นเบื้องหลังก็คือเบื้องหลังของเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะก็อยากให้มันเป็นในมุมมองที่มันดีขึ้นก็อยากให้คนดูแล้วรู้สึกจรรโลงใจมากกว่านิทรรศการนี้ก็จะเป็นแนว ให้กำลังใจแล้วก็ จรรโลงใจให้กับคนที่ผ่านช่วงเวลานั้นมาค่ะ
ผู้ที่สนใจไปดูผลงานของน้องโบว์ ปัณฑิตาอยากให้ไปดูจริงๆนะครับเพราะว่า งานของเธอนั้นผมเชื่อว่ามีอนาคตมากๆผลงานของเธอจะจัดแสดงที่ River City กรุงเทพมหานครจนถึงวันที่ 19 กันยายนนี้ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าใน Star Network ของเรามีเรื่องน่าสนใจในแวดวงบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์รวบตึงให้คุณผู้ชมได้ชมสักครู่หลังโฆษณาครับ